สวัสดีนะครับวันนี้เราก็จะมาติด คิ้วซุ้มล้อนะครับนี่ นี่เราก็แกะออกมาแล้วนะครับเป็นดำเงานะครับของ ไททันนะครับ สองพันสิบเก้านะครับนี่ วันนี้เราก็มาติดคิ้วซุ้มล้อครับแต่เรามาดูกันนะครับเหตุผลที่เราติดคิ้วซุ้มล้อเพราะอะไร นี่นะครับมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งเราได้ไปเปลี่ยนล้อมานะครับ นี่ ก็จะยื่นออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเราไม่มีคิ้วซุ้มล้อนะครับ เป็นเช่นไรนะครับดูนะครับยางมะตอยนะครับที่ วิ่งไปแล้วมันกระเด็นมานะครับติดนะครับเราต้องมานั่งขัดอีกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า ว่าล้อมันจะยื่นออกมานิดนึงนะครับซึ่ง รถเราเป็นสีขาวนะครับก็จะเป็น อ่ารูยางมะตอยนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาติดคิ้วซุ้มล้อกันนะครับว่า อืมแล้วก็เอามาใส่ นี้นะครับเดี๋ยวเราก็ใส่น็อตกันสักครู่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับเราก็ได้ อ่าลองติดนะครับแต่ยังไม่ได้ติดกาวนะครับนี่ครับมันนะฮะนะครับลองใส่น็อตนะครับก็ซึ่งหน้าก็จะกัน ตัวขี้โคลนหรือยางมะตอยนะครับที่ดีดขึ้นกับตัวสีรถนะครับ ได้พอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาดึงกาวออกกันนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับก็เราติดคิ้วซุ้มล้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วข้างหน้านะครับ น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ